สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ เช่นเดิมวันนี้เราจะมาเรียน ฤดูกาลกันนะคะ ที่ ว่าที่โซนยุโรปทาง ขั้วโลก หน้าหนาวเนี่ยทางเยอรมนีเนี่ยเขามีกี่ฤดูกันเหมือนที่เมืองไทยไหม แล้วก็เขาจะพูดว่ายังไงกันบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นฤดูกาลที่เขาก็จะเรียกว่า die Jahreszeit singular นะคะ die Jahreszeit ถ้าเป็นผู้รายก็เป็น die Jahreszeiten die Jahreszeiten ก็เป็นฤดูกาลนะคะ ที่ประเทศเยอรมันนี้จะมี4ฤดูก็คือ ฤดูแรกก็คือฤดู ใบไม้ผลินะคะ ก็คือ der Frühling der Frühling นะคะ ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ ตัวที่สองก็เป็นฤดู Sommer der Sommer ฤดูร้อน พอฤดูใบไม้ผลิมาแล้วก็จะมาฤดูร้อนก็เป็น der Sommer แล้วตัวต่อไปก็คือ ตอนนี้ค่ะ อากาศกำลังดีเขาเรียกว่า der Herbst der Herbst ก็คือฤดูใบไม้ผลิพอร้อนเสร็จแล้วมันก็จะ คงไว้ซึ่งความเขียวแล้วมันก็จะค่อยๆร่วงเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาว ก็จะย่างเข้าฤดูหนาว พอฤดู Herbst เสร็จแล้วก็เป็น der Winter der Winter วันนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็คือ der Frühling der Frühling นะคะ แล้วก็ der Sommer หน้าร้อน der Sommer แล้วก็ der Herbst ฤดูใบไม้ร่วง der Herbst สุดท้ายก็เป็น der Winter der Winter ก็เป็นหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กำลังอากาศกำลังดีนะคะ เป็นช่วง ฤดู ใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วแล้วจะเข้าหน้าหนาว ก็วันนี้ก็ สั้นๆง่ายๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมาไปทบทวนนะคะ จะได้เก่งภาษาเยอรมัน อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เรียนรู้กับฤดูกาลว่ามีกี่ฤดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Tschüss Auf Wiedersehen.